สวัสดีครับ ตอนนี้เสียงกลับมาชัดเจนดีหรือยังครับ
แบงค์ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล test 1 2 3ดีขึ้นแล้วนะครับขอบคุณนะครับพี่ปัตพงศ์ ตอนนี้เสียงกลับมาชัดเจนแล้วหรือยังครับ ดีแล้วโอเค พี่ก้องเกียรติขอบคุณมากครับดีแล้วพี่โทนี่โอเค
โทรศัพท์
สวัสดีพี่ๆอีกหนึ่งครั้งนะครับขอโทษเมื่อกี้ที่เสียงมีปัญหาไปตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการแกะกล่อง
แล้วโทรศัพท์พี่พีทไปไหน อ๋อ เดี๋ยวขอแชร์ก่อน
รถ Harley-Davidson รุ่นใหม่นะครับ Nightster 975 นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันเลยรถเพิ่งมาจากโรงงาน ยังไงฝากรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันว่า
กดแชร์
หน้าตาโฉมตัวจริงของ Nightster เนี่ยจะเป็นยังไงนะ สวัสดีพี่ๆถึง100 กว่าท่านกับ Citibank รายงานตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ก็ไปแอบดูมาแล้วนิดนึงชอบไปดูด้วยกันเลยไหม
เดี๋ยวระหว่างนี้เราเขาแก่นะประชาสัมพันธ์งานนี้หน่อยมันจะมีอะไรยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้นะฮะก็คือพูดถึงวันนี้ก่อนวันนี้มีรถมาลง2คันนี่คือ Nightster 975 ก็จะมีเป็นรถ demo 1คันแล้วก็รถที่แบบ จะส่งมอบลูกค้า1คันซึ่งมีจองมาแล้วของเรา
เอามีจองแล้ว
มีจองแล้วก็พรุ่งนี้ครับก็คือวันที่7เดือน5ปี2022นะฮะก็จะมีงานก็คือ New Breed Nightster ก็คือเหมือนแบบ เมล็ดพันธุ์ใหม่ เหมือนกลับมา reborn อีกครั้งของ Nightster ก็
เป็นงานอะไรยังไงบ้าง
คือ พรุ่งนี้จะเป็นงานเหมือน รื่นเริงอย่างหลังจากที่เราไม่ได้จัดกันมานานนะฮะก็จะเป็น จัดพร้อมกันเลย AAS ทั้ง 3 สาขาเราจัดพร้อมกันเลยก็จะไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีเพชรโชแล้วก็พัทยาจัดพร้อมกันระยะเวลาก็ไล่เลี่ยกันครับเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์เปิดเลยครับก็ศูนย์เราเปิดประมาณ9โมงแล้วก็ลากปาร์ตี้ไปจนถึงประมาณ4ทุ่มก็คือหมดงานภายในงานนะฮะก็จะมี ถ้าของฝั่งวิภาวดีเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนประกวดแต่งตัวคอสเพลย์หน่อย เกี่ยวกับแบบ night เป็นคนแบบบุคคลกลางคืนแต่งตัวยังไงให้โลกแบบให้โลกจำ
ก็คือเป็นกิมมิคของปาร์ตี้เนาะ
ที่ ใช่แล้วมีรางวัลแจกด้วยนอกจากนั้น ภายในงานที่มีคอสเพลย์แล้วก็จะมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารบริการนะครับ
วงดนตรี
วงดนตรีด้วยแล้วที่นี่ที่วิภาจะมีวงดนตรีเล่นสดด้วย
สรุปให้เข้าใจง่ายๆคือในช่วงกลางวันนี้มี test ride เปิดตัวรถรุ่นใหม่คือ Nightster ตอนกลางคืนก็มีปาร์ตี้
ใช่ ใช่ครับนอกจากพรุ่งนี้จะมา test ride นอกจาก Nightster 975 เราก็ยังมีรุ่นอื่นที่แบบลูกค้าสามารถมาลองได้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันว่าถ้าอยากมาลองฮาร์ลี่อยู่แล้วพรุ่งนี้ก็มาร่วมงานด้วยแล้วกัน
โอเคป่ะเราไปดูกันดีกว่า
ไปดูด้วยเพราะร้อนแล้วดูแดดดี ก็นี่นะฮะพี่ๆทีมงานเราก็ตอนนี้ก็กำลัง ตื่นเต้นกับของใหม่ที่เพิ่งมาลงเลย ก็คือมาลง2คัน อันเนี้ยคือเมื่อกี้แอบไปดูช่วยเขาดูแป๊บหนึ่ง
มีพี่ป๊อกทีกาลาดบอกว่าใส่กางเกงในตัวเดียวขี่โลกจำแน่ครับ
ใส่มาไหมครับ เดี๋ยวผมมอบให้เลย
อ่ะเรามาดูนี่ก็คือมาจากโรงงานก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย
ใช่ครับ ก็กล่องจริงๆของ Harley จะมีน่าจะประมาณมี 3 ไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กสุด แล้วก็จะมี Softail แล้วก็มี Touring Touring จะกล่องใหญ่หน่อย ก็คือไม่หายห่วงครับ คือเราไม่ได้ส่งรถมาเปล่าๆนะ เราใส่กล่องเราห่อมาอย่างดี คือไม่ต้องกลัวเรื่อง cosmetic หรือว่าจะเป็นรอยหรืออะไรอย่างนี้ เรา safe รถมากที่สุดจากโรงงาน
อ่ะ
คือเชื่อมั่นได้ แล้วผมถือทำไมก่อน
อันนี้เขากำลังชมอะไรกันอยู่ครับ
ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
มันเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมคุยด้วยมันดี
ดี ดี
โชว์ว่าอะไรอ่ะ
โชกโชกโชก
โชว์ว่าอะไร
แต่โชว์ว่ามันแจ๋วไม่ทำไมไม่แกะออกไม่ทำไมเราไม่แกะออก
อ๋อ โอเค เราแกะให้ผู้ชมดูไหมเออ
เราแกะออกไหม
เปิดให้ผู้ชมดูดีกว่ามา และนี่คือรุ่นอะไรครับ อันนี้คือรุ่นอะไร Nightster
เอสเตอร์ไง
975
เปิดเลยไหมพี่รอ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยใครอ่ะคนไหนอ่ะบอกดิ
ไอ้นัทให้ใครเปิดดี
ไหนอ่ะมาได้ใครจะ
คนแล้วคนดู
เปิดมาได้ใครอ่ะคนไหนอ่ะ
ดุจังวะ
100 กว่าท่านครับ
เปิดเลยป่ะคนนี้
เปิดเลยเปิดดีกว่า
เหลืออีก900กว่าคนเดี๋ยวจะเปิด
ไม่ได้ดูแล้ว
รับเฉพาะแชร์ด้วย
ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวรอ1,000 คนเดี๋ยวรอเครื่องมือนิดนึงนะครับ
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
1,000 คน100 แชร์ อันนี้มันสวยนี่เว้ยปอร์เช่พี่เอามาเปิดเร็ว
เอาเดี๋ยวคุยกันให้ดีก่อนเอาทางไหน
ต้องถ่ายนี่เหรอ
ย้อน
เฮ้ยใครเสร็จกูจะเปิดแล้ว
ยกจากทางนู้นมานี่
อ่ะ กำลังจะแกะกล่องออกมาแล้วสดๆร้อนๆนี่
ระวัง เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยว
จะโถ โอ
โช้คใหญ่นะมีปรับด้วย
้ สวยอ่ะ ในระหว่างนี้ให้พี่ๆในที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอพี่เขาแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะ เปิดมาแล้วสี Vivid Black อุ๊ย ตอนนี้ให้ยนโฉมกันภายนอกก่อนนะอาจารย์
ครับ
รูปลักษณ์เป็นไงเห็นแล้ว
ชอบครับก็ดูแล้วก็คือ ยังดูเป็น Sportster ที่ได้รับกลิ่นอายจากตัวเก่ามาก่อนก็คือมีโช้คคู่
นี่ไง เดี๋ยวเราไปดู detail ข้างในนะ โดยปกติเนี่ยตัว
ซึ่ง
Sportster ที่ออกมาเครื่อง Revolution Max เนี่ยมันจะมีตัวที่ออกก่อนหน้านี้คือตัว
Sportster S ครับ
แต่ Sportster S จะไม่ใช่โช้คหลังคู่อย่างนี้นะ
ใช่ Sportster S จะเป็นโช้คเดี่ยวอยู่ใต้เครื่อง
นี่ เฮ้ยโอ้โหเปิดเบาะอย่างนี้ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูว่าใต้เบาะมันมีอะไรเป็นสิ่งแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่ง
จริง
ใช่
เปิดนะ ล้อสวยว่ะ
มาดูตรงไฟหน้าไฟหน้าหน้าตาเปลี่ยนไป
อ่ะ เรามาไล่กันเลยดีกว่าไหม
ใช่ ได้ครับมาลองมาไล่ดูว่าเจ้า Nightster 975 เนี่ยมีอะไรแตกต่างไปจาก Sportster S บ้าง สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือไฟครับ เป็นไฟกลมมาให้
เฮ้ยโหดูข้างในดิ
ใช่ ข้างในเดี๋ยว detail นะ detail ดี แล้วก็มีเขาเรียก mini fairing ใส่มาให้เลย
มี fairing นะครับ
ใช่ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างฮะก็
ไฟเลี้ยวนี่โคมเป็นสีอย่างนี้เหรอแสดงว่าหลอดก็ต้องเป็นสีส้ม
ใช่ แล้วก็ตัว พวก cover ด้านหลังก็จะเป็นสีดำมาเลย เป็นก้านสีดำมาทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของพวกโช้คหน้าล้อหน้าเนี่ยครับ จะต่างจาก Sportster S ก็คือตัวนี้จะเป็นใช้หน้า 19 แล้วก็โช้คแบบ ตัวไม่ใช่หัวกลับ เป็นโช้คแบบปกติทั่วไป แล้วก็
ปั๊มเบรก
ปั๊มเบรกเป็น Brembo มาให้เลย เป็นซิงเกิลนะครับ
เป็น single disc นะ
ใช่
ฝั่งเดียว
แล้วก็ พวกนี้จะเก็บงานมาเพิ่มนะฮะ เป็นตัวแบบเก็บพวกสายเบรก แล้วก็มีหม้อน้ำแล้วก็มี cover ตรงนี้ คือถ้าเป็นของ Sportster S ตรงนี้จะ ยาว แต่ตัวนี้จะเป็นสั้นแล้ว แล้วก็ตัวเครื่องของ Sportster S จะเป็นสีดำ ส่วนถ้าเป็นNightster จะเป็น สีออกสีเงินหน่อย
สีเงินนะสีเทานะ
ใช่
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Nightster ซึ่งโดยปกติ Nightster ตัวเก่าที่เป็นเครื่อง Evolution เนี่ยตัวเครื่องจะเป็นสีเทาเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอามาดูเครื่องฝั่งนี้แป๊บนึง
มาไปเดี๋ยวผมพาไปดู
มาพูดถึงตัวเครื่องมาหน่อย
ตัวเครื่องครับก็เป็น Revolution Max เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ CC จะอยู่ที่ 975 cc
นะ
ใช่ แล้วก็จะมีอันนี้เพิ่มมาให้ที่ตอนแรก Sportster S จะไม่มีเป็นตัวกันร้อน cover หัวเครื่องนี่
เอาเป็น cover นี่นะ
แล้วก็ยังให้กลิ่นอายของ Sportster ตัวเดิมๆอยู่คือฝาด้านข้างตัวนี้ทรงสี่เหลี่ยม ถ้านั่งแบบ Mid Control
ค่านั่งมี control
ใช่ ถ้าเป็น Sportster S จะเป็น reduce forward คือขยับไปข้างหน้าหน่อย ครับ แล้วก็ในส่วนของ
ถังน้ำมันดูหน่อย
อันนี้ไม่ใช่ถังน้ำมัน
เอ้ามันคืออะไร
อันนี้คือ Airbox
ยังไงครับ
ถังน้ำมันย้ายมาอยู่นี่ครับ เปิดให้ดูเลยกัน
เอาอ๋อนี่คือเติมน้ำมันตรงนี้
ใช่ ตัว จริงๆฮาร์ลี่ อันนี้เป็นตัวที่ 2 นะ ไม่ใช่ว่าทำเป็นครั้งแรก คือตัวแรกๆก็คือเป็น V-Rod ถังน้ำมันจะเติมใต้ ที่นั่งของเรา
แล้วในส่วนตรงนี้ครับ
ก็คือเป็น Air Box ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่ฝาถังน้ำมันแล้วล่ะ
ไม่ใช่ถังน้ำมันครับ ก็คือเติมน้ำมันคือคุณต้องลงจากรถแล้วคุณเติมใต้เบาะ และในส่วนของ Airbox ข้อดีของอย่างนี้ก็คือคุณขี่ฝนตกคุณไม่ต้องห่วงเลย
คือ
ก็คือ
เอามันกันน้ำอยู่แล้ว
กรองอากาศมี cover อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปียกหรืออะไร แล้วก็ไล่ไปในส่วนของ
ดูตรงแผงนี่หน่อยว่า
แผง ควบคุมทั้งหลายนะครับ ก็ปั๊มก็จะเหมือนของSportster S เลยก็คือเป็นปั๊มบน Brembo ปั๊มล่าง Brembo ปรับระดับได้ กระจกข้างแบบ ปลายแฮนด์ก็กลับด้านได้ปกติ
แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ปรับองศานะเพราะว่าเพิ่งลง
ใช่ครับก็คือเป็น setting แล้วก็นะฮะปุ่มก็จะ คล้ายๆนะ เรียกว่าคล้ายๆคล้ายๆกับ Sportster S แล้วก็ Pan America
มีอะไรบ้าง
ก็คืออันนี้เป็นปุ่มสตาร์ททั่วไปปึ๊บแล้วก็กด แล้วก็จะมีเป็น traction control ไฟฉุกเฉิน แล้วก็โหมด
โหมดการขับขี่
ใช่ เจ้า Nightster 975 เนี่ยมีโหมดการขับขี่ เกือบจะเหมือน Sportster S ก็มีตัดออกไปในบางส่วน ก็คือ Road Rain มีแน่นอน Road ก็คือปกติ Rain ก็คือโหมดฝนแล้วก็มีสปอร์ต
ก็จะให้ feeling ในการใช้งานนะพอเราปรับแต่ละโหมดเนี่ย
ใช่แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ แล้วก็เป็นทริปแล้วก็ตัวนี้เป็นแตร แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำไฟผ่าหมาก เอ้ยไฟพาส ในส่วนของหน้าจอ ตัวนี้จะไม่ได้เป็น TFT เหมือน Sportster S แล้ว อันนี้จะมีเป็น Analog ก็คือเป็นเข็มปกติใช่
เห็นเป็นเข็มนะ
แต่ว่าก็จะมีเป็น LCD ดิจิตอลอยู่ด้านล่างนิดหน่อยเอาไว้ดูพวกเลขไมล์ระดับน้ำมันอะไรอย่างนี้ครับ อ่ะ แล้วขอไล่
ความจุถังน้ำมันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับ
เห็นว่ามันอยู่ใต้เบาะ
ใช่ความจุถังน้ำมันนะฮะ ถ้าเทียบกับ Sportster S เนี่ย Sportster S จะ 11.8 ส่วนตัวนี้จะเป็น 11.7 ต่างกันหน่อยเดียว 200 โลสบายแน่นอน ไล่มาที่โช้ค มาเลย ปกติ Sportster S จะจบแค่นี้แล้วก็เป็นท้ายสั้นใช่ไหมครับ ตัวนี้จะมีขาเพิ่มมาแล้วก็มีโช้คคู่ อย่างที่เราเห็น
ให้ดูมุมกว้างหน่อย
ใช่ ด้านหลังเองเบรกก็ให้เป็น Brembo เหมือนกัน ในส่วนของล้อหลังจะเป็น 16 นิ้ว
เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ
ใช่ อุ้ย ขออนุญาตครับ อุ้ย
ไฟตัวท้าย
ไฟท้ายก็จะอันนี้จะเป็นหลอดปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็น cover สีดำ มีบังโคลนให้ ซึ่งแน่นอน มีชุดซ้อนขายเพิ่มเติมแน่นอน ถ้ามีบังโคลนแบบนี้
นะ
แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อันเนี้ย ผมว่ามันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก1,200 Custom ทรงเดียวกันเลย แต่เป็น LED นะ
นี่ถ้าเกิดสมมติเราถอดตรงนี้ออก
ก็จะเป็นท้ายสั้นแล้ว
ท้ายสั้นเลยนะสวยเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น LED เลี้ยวรีเบรกได้โล่งๆ ใส่ป้ายข้างได้ ในส่วนของท่อแล้วกัน
ท่
2 ออก 1 ยอดฮิต
อเดิมจากโรงงานนี่ก็เป็นภายนอกนะครับ
เดี๋ยวลองดู fitment หน่อย ขอลองนั่งหน่อย อย่างตัวผมเอง สูง 174 ก็ อุ้ย ถ้าให้พูดถึง feeling ถังแคบกว่า Sportster S cover ตรงเนี้ย ดูกระชับกว่า Sportster S จะกว้างกว่า
ตรงหนีบถังใช่ไหม
ใช่ ถ้านั่งสบาย หลังตรงปกติเลย handlebar เป็นแบบ ก็mini F เล็กๆ ก็เหมาะนะผมมองว่าเป็น Sportster อีกตัวที่น่าสนใจใช้งานในเมืองราคาไม่แพง แล้วก็ option ที่ให้มาค่อนข้างเยอะ
ซึ่งมีกี่สีครับตัว
จะมี3สีครับก็เริ่มต้นที่สีดำนี่เลยแล้วก็มีสี แดง อีกสีน่าจะเป็นขาวนะถ้าจำไม่ผิด
พี่ๆเกือบ300ท่านตรงนี้มีคำถามอะไรพิมพ์มานะครับเดี๋ยวยังไงผมจะอ่านคอมเมนต์
อยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษอยากจะเจาะส่วนไหนสอบถามได้นะครับนี่มีคันนึงลงมาแล้ว
เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวผมเขียนมาให้
ไปคุยกับพี่ๆเขาหน่อย ทีมงานฝ่ายขาย
ทีมงานรู้สึกไงบ้างครับขอคุยไมค์หน่อยฮะ พูดซะหน่อยเป็นไงบ้างพี่บอย หน้าตาเห็นแวบแรก
ชอบนะ ผมชอบล้อ
ล้อเขา
สวย ล้อสวยมูเล่สวย โดยรวม
นี่ดูคันนี้ดีกว่า
สวยเลยครับ นี่ล้อลายใหม่มูเล่
แต่กำลังคิดว่า
ลายใหม่
ในส่วนของ Sportster ตัวเก่าผมว่าใส่ล้อได้ ลายใหม่ ก็19 16อ่ะ
ทีนี้เราต้องให้ช่าง
ใช่ต้องลองดูเดี๋ยวลองไปสอบถามดู
ตรวจเช็คอีกทีนึงครับ
ก็ระบบขับเคลื่อนก็เป็นสายพานเหมือนเดิม
สำหรับล้อให้มา 19 16 ล้อรถ ใช่ครับ
ให้ Brembo หน้าหลังมาเลย ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่พี่บอยจำได้ไหม
641ครับ
ก็คือสีดำ641 เลย
ใช่ครับเริ่มต้นเลยครับ
แล้วตอนนี้ 883ถ้าเป็นตัวเก่ามันเริ่มต้นเท่าไหร่5กว่า
อันนี้ 58
ใช่ก็เท่ากับว่าราคาเพิ่มไปประมาณ 60,000 ก็ได้
ใช่ครับได้รถ เรียกอะไร
ซีซีเพิ่ม975ได้6เกียร์
ได้ เขาเรียกอะไรเทคโนโลยี
เทคโนโลยีโหมดการขับขี่
นะครับ ใช่ครับ ได้ความสดใหม่นะฮะความแรง วัดมาแล้ว
ได้ข่าวว่าของแต่งเองก็มาแล้วมีของแต่งมาบ้างแล้วทยอยเข้ามาแล้วก็คือของแต่งก็อารมณ์คล้ายๆเหมือน
ทยอยเข้ามาครับ รอ
Sportster ตัวเก่านะชุดซ้อนแฮนด์กระเป๋า
ใช่ครับตอนนี้
น้ำหนักโดยรวมเท่าไหร่ครับมีคนถามมา
ใกล้เคียงกับ Sportster S ครับประมาณ225ครับตัวนี้อาจจะหนักกว่าเล็กน้อย
225 ครับ
เพราะว่าของบางอย่างไม่ได้เป็นของที่แบบลดน้ำหนักเช่นอ่ะ ท้ายบังโคลนโช้คหน้า
ยังมีโช้คที่ยังเป็นลักษณะของฮาร์เลย์แพลตฟอร์มเดิมนะครับพักเท้ายังเป็นแพลตฟอร์มเดิมนะฮะ
โมโนใช่ ใช่
ของตัว883ตัวนี้นะครับ
ก็คือ เรียกว่ากลับมากำเนิดใหม่แล้วกัน Nightster หลังจากตัวแรกก็ประมาณปี 2007
น่าสนใจเลย
ใช่
นะครับมาดู
ในส่วนของราคาค่าตัวที่
นี่ครับ
น่าจับต้องนะฮะ 641,000 บาท
ให้ดูถังน้ำมันกันอีกทีนึง
ใช่ครับ
นี่คือถังน้ำมันนะลองเปิดเลยดีกว่าอ๋อค่อนข้างทำมาดีอันนี้คือสมมุติถ้าเติมล้นใช่ป่ะ มันจะมีรู drain ด้วยยังไงล้นไม่โดนตรงนี้แน่นอน
นะครับ กี่ลิตรนะครับ
11.7 ครับน้อยกว่า Sportster S จุด1
โอ้สบายสบาย
Sportster S 11.8
S มี
เกือบ12 ลิตรนี่วิ่งได้กี่ กิโลครับ
250 โลเป็นอย่างน้อย
250 แล้วยิ่งเป็น Revolution ด้วย เป็นวาล์วแปรผันอีกยิ่งประหยัดเข้าไปอีก
ใช่ ใช่ครับ
ด้วยเครื่อง ใหม่เทคโนโลยีใหม่การเผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้นมันผมว่ามันเลยทำให้ประหยัดน้ำมันมากกว่าตัว Evolution
ดูระบบระบายความร้อนหน่อยมีคนอยากรู้ว่าระบบระบายความร้อนหม้อน้ำเป็นยังไงครับ
ก็คือนี่ครับจะเป็นไซส์นี้นะฮะ ก็คือเอาจริงคือไซส์เดียวกับ Sportster S แหละ จะแคบลงหน่อย แล้วก็ จะมีพัดลมแยกมาตรงนี้ ซึ่งในส่วนของตัวนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเปิดโล่งเลยไม่เหมือน Sportster S Sportster S จะมีตัวดักเพิ่ม แต่คิดว่าใส่ด้วยกันได้ ซื้อมาใส่เพิ่มได้
อุปกรณ์บางอย่างใช้ควบคู่กันได้ใช่ครับอย่างเช่นอันนี้ผมชอบตัวนี้ตรงนี้
ใช้ร่วมกันได้ ไหนพี่บอยชอบตรงไหน
ผมชอบฟังก์ชันใหม่กาดร้อนที่มี
การร้อนหัวเครื่องเนาะ
ดีไซน์มาเพิ่มมากขึ้น
ใส่ได้
น่าจะใส่กับ Sportster S ได้ คิดว่านะ
ต้องลองเช็คดูทีแต่คิดว่าน่าได้ครับ เพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่ถ้าทำรถลงมาแล้วของบางอย่างน่าจะใช้ร่วมกันได้ ตัวล็อกคอก็เหมือน Sportster S เหมือนเดิม
มีล็อกคอด้วย
ใช่ครับ โช้คหน้าเดี๋ยวผมขอดูยี่ห้อหน่อยว่ายี่ห้อเป็นยี่ห้ออะไรนะ
ปุ่มสตาร์ทใหม่
โช้คหน้าจะเป็นโชว่าครับ ให้มาเลย ดูเลยดีกว่า
ในระหว่างนี้ครับ200กว่าท่านพี่ๆอยากดูโซนไหนเป็นพิเศษหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัว Nightster ไหม เดี๋ยวยังไงผมจะเนี่ยถามคุยกันซิตี้แบงค์แล้วก็ให้ดูเลย นะครับ
เมื่อกี้มีรถที่ลงจากถาดไปแล้วลองไปดูข้างในไหมว่า
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนไง
ได้
ไปเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์งานอีกหนึ่งครั้งดีกว่า
โอเค ก็คือครับ งาน คือในวันพรุ่งนี้ครับวันที่7เดือน5นะฮะจะ มีด้วยกันทั้งหมด3ที่ วีวิภาวดี สาขาเมโทรแล้วก็พัทยา จะจัดพร้อมกันเลยก็คือเป็นงานเกี่ยวกับเปิดตัว Nightster นี่แหละในแต่ละที่ก็จะมีเครื่องดื่มอาหารแจกฟรีบริการทุกท่าน
นะมีปาร์ตี้
ใช่แล้วก็
ตอนเย็น ในช่วงกลางวันก็ test ride ได้เลยทั้ง3 ที่
ใช่ครับคือจะบอกว่ารถมาส่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้ทุกท่านน่ะมาลอง test ride ได้แล้วว่าเจ้าตัวใหม่เครื่อง 975 เนี่ยสเปคมันเป็นยังไงฟังก์ชันการขับขี่เป็นยังไง มันตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองยังไงบ้าง
ผมว่าง่ายๆมีใครแบบหลายๆคนอยากจะให้มาลองเพราะว่าใครที่เคยลองตัว Sportster S ตอนนี้ท่าขี่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ระบบโช้คหลังไม่เหมือนกัน
ท่าขี่ไม่เหมือนกัน ระบบโช้คหลังไม่เหมือนกัน อ๋อ พูดถึงนี่นิดนึงครับพรุ่งนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจจะมาที่วิภาวดีนะฮะขับรถมาเรามีบริการที่จอดอยู่ตรงหลัง 7-Eleven ตรงซอย 64 ครับก็คือมาจอดแล้วก็แจ้งได้เลยว่ามางานของ AAS นะครับ
แต่ถ้าเกิดใครขี่มอเตอร์ไซค์ก็จอด
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดได้เลยก็คือลานด้านหน้าเนี่ยคือพรุ่งนี้เราจะเคลียร์รถออกให้หมดเลยก็คือหลักๆเราจะต้อนรับเป็นมอเตอร์ไซค์เพราะว่าอาจจะใช้พื้นที่ในการจอดไม่เยอะแต่ว่าอาจจะต้องรบกวนลูกค้าที่ขับรถยนต์มานิดนึงนะครับว่าไปจอดตรงแถวซอย 64 ครับก็คือหลัง 7-Eleven นะฮะจะมีลานจอดอยู่ซึ่ง ถ้าใครสนใจจะมาก็แจ้งเซลล์ก็ได้ครับเราไปรับให้ได้หรือไม่สะดวกยังไงแจ้งเราได้ครับ
มีพี่เขาถามมาราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้น 641,000 บาทครับ
นี่กับสีดำสีนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ข้างในเขาจอดตรงไหนกัน
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนให้พี่เต้อินเสิร์ตแป๊บนึง
ฟังเสียงตอนนี้รถเพิ่งมาลงครับแล้วก็ทาง service ยังไม่ได้ทำการ PDI เลยปรับองศาแฮนด์เช็คแบตเตอรี่หรือว่าอะไรตอนนี้ยังไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากเราจบไลฟ์สดนี่แหละ
เมื่อกี้แอบ เดินไปดู
เดี๋ยวเราหลังจากไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวทาง service ก็จะทำการ PDI ถึงจะสตาร์ทฟังเสียงได้วันพรุ่งนี้ครับ ฟังเสียงได้สตาร์ทได้ทดลองขี่ได้เลยแน่นอน
ก็ในส่วนของกุญแจก็เหมือน Sportster S นะฮะก็จะมีเป็น fob 1ชุดกุญแจ2ดอก เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูมาแล้วก็รถจอดอยู่ตรงนี้เข้าไปดูไหม
นี่ BM ค่อนข้างสวยมาก
เท่าที่ผมอ่านสเปคคร่าวๆ ในของ Harley นะครับก็ Sportster S มัน121 ม้าโดยประมาณตัวนี้จะประมาณ 80 ใช่ก็ตามสัดส่วน
80 ประมาณ
CC เนาะแต่ก็แลกมาด้วยผมว่าถ้าในคลาสใกล้เคียงกันเนี่ย975ผมว่าแรงม้าตัวนี้น่าสนใจ อ่ะ
ทาง service ก็กำลังจะทำการ PDI
ใช่ครับขออนุญาตรีวิวสักครู่ได้ไหมครับ
ไปมีพี่เต๋าอีกหนึ่งคนนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่เต๋าพอเห็นหน้าตา